จุดเริ่มต้นในการที่เราเข้ามารับโครงการ พดสช ภายใต้ของสมาคม Impact ตัวของเครือข่าย TKN หรือว่าเครือข่ายเด็กและเยาวชนต้นกล้าชนเผ่าพื้นเมืองค่ะเป็น กลุ่มเป้าหมายในการดำเนินกิจกรรมของสมาคม Impact ในเรื่องของการพัฒนาศักยภาพของเด็กและเยาวชน จนกระทั่งตอนนี้ก็คือเป็นเฟสที่สาม ทั้งหมดในโครงการของเรามี ยี่สิบห้า โครงการ แต่ว่าเราจะแบ่งเป็นเป็นสามพื้นที่ปฏิบัติการก็คือถ้าเป็นชุมชนอ่ะจะมีด้วยกัน สิบห้า ชุมชน เป็นเครือข่ายพื้นที่ปฏิบัติการจะมี ห้า เครือข่าย แล้วก็เป็นในสัดส่วนของโรงเรียนอีก ห้า โรงเรียนค่ะ จุดเด่นเฟสสามก็คือตัวเยาวชนเองหรือว่าตัวคณะกรรมการเอง การดำเนินกิจกรรมทั้งหมดเป็นการริเริ่มโดยเด็กเอง โดยที่มีแค่ผู้ใหญ่คอยหนุนเสริมอยู่ข้างหลัง
โครงการที่ผมทำนะครับมีที่มาก็คือหมู่บ้านของผมนะครับเป็นหมู่บ้านห่างไกลครับเป็นหมู่บ้านติดชายแดนครับก็จึงมีการมีปัญหาของการจัดการขยะครับปลาขยะนะครับมันล้นครับมันไม่มีที่จัดการขยะอย่างถูกที่แล้วก็ไม่มีบ่อขยะที่เพียงพอนะครับที่ทำโครงการนี้ขึ้นมานะครับเพื่อการจัดการขยะอย่างถูกต้องของชุมชนนะครับเพื่อการหาประโยชน์จากขยะและก็การใช้ขยะอย่างมีประสิทธิภาพหรือว่าการลดขยะอย่างมีประสิทธิภาพครับให้ทุกครัวเรือนในหมู่บ้านนะครับรู้จักการแยกขยะและการใช้ขยะน้อยๆลงนะครับ
ทำโครงการ ส่งเสริมสุขภาวะชุมชนของเครือข่ายเยาวชนอาข่าจังหวัดเชียงรายค่ะ สถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับชนเผ่าอาข่าของเรานะคะ ก็จะเกิดการที่ว่าสังคมและเศรษฐกิจที่เปลี่ยนไปทำให้เนี่ยเราต้องออกจากชุมชนในการไปศึกษาเล่าเรียนทำให้เกิดพื้นที่ในการใช้สืบสานภาษาและก็วัฒนธรรมน้อยลงค่ะ
ตอนนี้ทำโครงการพัฒนาศักยภาพเด็กและก็เยาวชนของหมู่บ้านห้วยอีข้างค่ะ จุดเริ่มต้นมาจากการที่เรารวบรวมเด็กและก็เยาวชนในหมู่บ้านห้วยข้าง กลับมาพัฒนาศักยภาพตัวเอง กลับมาดึงศักยภาพตัวเองออกมาใช้ในหมู่บ้านห้วยข้าง เพื่อที่จะไม่ลืมวัฒนธรรมของตัวเอง โดยควบคู่กับการศึกษาค่ะ
มันเป็นโครงการหนึ่งหรือว่าเป็นพื้นที่หนึ่งที่ตัวเด็กเองอ่ะได้พัฒนาศักยภาพเป็นการมอบโอกาสและมอบพื้นที่ให้เขาได้เรียนรู้ ให้เขาได้ลงสนามจริง ไม่ใช่แค่เป็นการบอกว่าทำแล้วก็ทำนะ แต่ว่าเหมือนเป็นพื้นที่ที่เขาได้เรียนรู้ร่วมกับผู้ใหญ่ด้วย แล้วก็เขาได้เห็นข้อผิดพลาด เห็นปัญหาอุปสรรค และเห็นข้อแก้ไขต่างๆ ที่เขาจะมีวิธีการปรับยังไงให้มันสามารถดำเนินกิจกรรมโครงการให้มันลุล่วงภายในกรอบระยะเวลา หรือว่าภายในแผนโครงการที่เขาได้วางไว้ มันเห็นกระบวนการตั้งแต่เริ่มต้น ที่ต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำในการดำเนินกิจกรรมต่างๆ มันเป็น กระบวนการสำคัญมากๆที่ตัวเด็กและเยาวชนได้เรียนรู้เครื่องมือต่างๆ ในการดำเนินกิจกรรมร่วมกับชุมชน ร่วมกับผู้ใหญ่ในชุมชน และร่วมกับภาคีองค์กร
โครงการนี้ก็ได้ประสบผลสำเร็จมากๆเลยครับเกี่ยวกับการจัดการขยะนะครับซึ่งหมู่บ้านของผมก็ได้ เข้าไปเป็นต้นแบบของในอำเภอครับเป็นโครงการปางคำโมเดลการจัดการขยะมีส่วนร่วมซึ่งเป็นถึง โมเดลให้สำหรับที่อื่นเข้ามาศึกษาดูงานได้ มีโอกาสก็อยากจะนำความรู้ที่มีไปเผยแพร่กับที่อื่นครับ แล้วก็ถ้าที่อื่นสนใจก็สามารถเข้ามาศึกษาดูงานได้เหมือนกันครับ
ในขณะที่เราเป็นคนที่พยายามจัดกระบวนการเรียนรู้เรื่องวัฒนธรรมหรือว่าภาษาอาข่าเนี่ยเราก็เป็น ผู้ที่ไปร่วมเรียนรู้กับ เยาวชนทุกกลุ่มด้วยค่ะก็เป็นความรู้ใหม่ค่ะในเรื่องของการเข้าใจภาษาแล้วก็วัฒนธรรมของตัวเองแล้วก็หลักการใช้ภาษาเนาะเพราะมันจะมี grammar เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยซึ่งเป็นภาษาอาข่าที่ค่อนข้างมีความเป็นสากลมากๆค่ะรู้สึกว่าภาษาอาข่าหรือว่าภาษาชนเผ่าของเราเนี่ยก็สามารถใช้แล้วก็ในสากลแล้วก็เป็นระดับวิชาการได้ค่ะ
ผลที่เกิดขึ้นมานะคะก็คือจะเห็นได้ชัดเจนเลยก็คือน้องๆหลายๆคนเขากลับมาทำอาชีพที่หมู่บ้านได้ค่ะเช่นการทอผ้าแล้วก็คนที่เก่งในเรื่องของสมุนไพรก็จะหาสมุนไพรกลับมาขายในชุมชนซึ่งก็จะเป็นรายได้ให้กับเด็กและเยาวชนตรงนี้ด้วยอย่างหนึ่งก็คือจะเผยแพร่ วัฒนธรรมเผยแพร่สิ่งที่ดีงามของในชุมชนนะคะให้กับคนนอกพื้นที่คนต่างพื้นที่อะค่ะ ได้รู้จักเราด้วยในนามของปากกยอหมู่บ้านห้วยข่าง
ถ้าพูดถึงผลลัพธ์ ที่ออกมาจาก พดสชสาม เราต้องบอกว่าครั้งนี้เป็นเป็นครั้งที่สามเนาะแล้วก็เราได้เห็นแกนนำหน้าใหม่ที่เกิดขึ้นใหม่ภายในโครงการ แล้วก็เราได้เห็นแกนนำที่เคยร่วมในในโครงการจนเกิดการพัฒนาศักยภาพเป็นพี่เลี้ยงในโครงการ แต่ว่ามันไม่ได้เกิดมาคือสามแล้วเกิดเลย แต่ว่ามันเริ่มจากหนึ่ง สองแล้วค่อยมา ออกผลมาในครั้งที่สาม ความท้าทายที่จะทำงานต่อ อันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นความท้าทายอย่างมากเลย เพราะว่าตัวโครงการนี้ มันมีระยะมันมีกรอบระยะเวลาที่ชัดเจน แล้วก็สิ่งที่ท้าทายมากๆก็คือก้าวต่อไปหลังจากที่โครงการนี้สิ้นสุดลง เราจะทำยังไงต่อ อันนี้มันเป็นเรื่องที่แบบ ตัวเครือข่ายเองยังต้องนำกลับไปคิดเหมือนกัน
เราคิดว่าระยะแรกเนี่ยเราทำโครงการกับโครงการย่อยเนี่ยในระยะสิบเดือนซึ่งเป็นถือว่าเป็นระยะสั้นมากๆเนาะเราไม่ได้มีแนวคิดว่าเราจะทำในระยะสิบเดือนแล้วก็จบลงสิ่งที่เราจะทำต่อไปเนี่ยก็คือในเรื่องของการที่เอาผลลัพธ์ที่เขาได้จากโครงการย่อยเนี่ยมาขยายผลต่อให้เห็นว่าแต่ละผลงานแต่ละชิ้นงานที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันสามารถนำไปสร้างประโยชน์แล้วก็พัฒนาศักยภาพของเด็กและเยาวชนรวมไปถึงที่จะนำไปพัฒนาชุมชนของตัวเองให้มันมากขึ้นอย่างต่อเนื่องได้ยังไงซึ่งก็ เราจะยึดถึงความยั่งยืนเนี่ยเป็นหลักเนาะ